พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะคะเดินหน่อย พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปยานนาวานะคะ FC ข่าวดีนะคะ จะได้กลับไปเป็นเจ๊เพชรปอยเปตแล้วเพราะว่า 2-3 เดือนข้างหน้านะต้องหาเงินเยอะนะคะเพราะว่าต้องวิ่งลงขึ้นเหนือล่องใต้แล้วก็ไปอุทธรณ์คดีแล้วก็ มีอีกหลายเคสที่ต้องฟ้องค่ะตอนนี้ต้องไปหาเงินในปอยเปตแล้วค่ะเพราะเงินข้างนอกนี่อาจจะไม่ทันแล้วนะคะวันนี้โอ้ย วันนี้นะคะได้ใส่นาฬิกาโรเล็กลงมาข้างล่างอ่ะ เพราะว่าพี่หญิงตองก็มัวแต่ขี้แตก พี่หญิงตองกินกาแฟเยอะแกเมาขี้แตกก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้วไงคะ อันนี้ดูตลาดนะ ก็ลงมาข้างล่างตำรวจตามขั้นตอนศาลเนาะใส่โรเล็ตลงมาพอมาถึงข้างล่างก็ปล่อยก็สบายเล่นโทรศัพท์สบาย ก็รอหญิงตอง แล้วก็รอท่านผู้พิพากษาไงเพราะว่าตามขั้นตอนนะคะบางคนก็ได้ข่าวว่าโอ้ยหัวเราะเอาหัวเราะให้พอนะจ๊ะ ถ้าเธอพ่อสันจะรอหน้าเรือนจำ <laughs> เดินเล่นก่อน FC สวัสดีค่ะโอ้ย ก็ออกมาเดินเล่นยืดแข้งยืดขานะคะเพราะว่า อัน เอาจักหน่อยก่อนว่าสิมาเบิงอย่างนะแบบว่ามาเบิงหมากใหม่นะโอ้ยทาแป้งกันสิ ก็เดินทะลุนะคะบ้านหญิงตองเนี่ยตึกแถวนะ บริเวณอาณาจักรหญิงตองเยอะมากกับ FC แล้วก็นู่นบ้านพี่ชายนู่นอาหารหมู ข้างหลังมีห้องเช่า40กว่าห้องอ่ะ ถ้าไม่ได้เงินหญิงตองช่วยก็แย่เหมือนกันค่ะ พอดีพี่ตองก็คือว่าไม่มีอะไรแล้วก็เลยออกมาเดินเล่นเข้าห้องน้ำนะคะบางคนก็เข้าใจผิดไปใส่ร้ายพี่ตองเดี๋ยวจะโดนหยิกอย่างเงี้ย พี่ตองเขามีเป็นไอ้เงินล้านเขาน่ะจิ๊บจอยนะนี่เขาช่วยหยาดเยอะแยะเลยแล้วตอนนี้ก็ได้น้องโมเข้ามาช่วยอยากก็กราบขอบคุณนะคะขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้อีกแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยกลับมาอาบน้ำท่าพี่ตองพาไว้กินข้าวแล้วก็ ชาร์จแบตเพราะว่าแบตหมดพอดีนะคะไม่ได้เตรียมไปเนาะเพราะว่า คือหลายเยอะนี่ค่ะก็พี่ตองบอกไปเดินตลาดสดไปขายเครียด ก็เลยมาแบบนี้ค่ะมาซุปเจ้าหญิง <laughs> นู่นค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอาณาจักรพี่ตองนี่เอาตรงๆนะพี่เขาไม่เปิดเผย พี่ชายน้องชายพี่สาวอะไรรวยมากแต่ก็จะสมัครเป็นน้องสุดท้องอยู่แต่ดูแล้วไม่ไหว โอ้ยค่าศาลเยอะเหลือเกินค่ะวันนี้ก็ได้พี่ตองอีกนั่นแหละค่ะ พี่ซันก็โอ้ยได้ใส่โรเล็ตลงมาตกใจว่าคุณตำรวจมาใส่ฉันทำไมอ้าวก็ศาลกลัวคุณไม่มีตังค์เหมือนกันโอ้ยพี่สาวฉันมีฉันไม่มีหรอก ฉันไม่มีฉันเหลือ9 บาท <laughs> ก็เลยค่ะช่วงรอพี่ตองก็เล่นโทรศัพท์ไง FC ไม่ได้แบบว่าโดนจับกุมอะไรตามที่น่ากลัวนะคะนี่ก็ สำนักงานเทศบาลวังม่วงนะคะโอ้เมื่อกี้ลืมชี้ดูว่าคฤหาสน์ก็เข้าซอยไปเดินทะลุถึงกันไงแต่ก็เดินทะลุเพราะพี่หญิงตองเขามีร้านโชห่วยเหล้า เหล้าบุหรี่ของใช้นะแบบโอ้ยลูกค้าแกเต็มตลาดเลยมาหยิบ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 ไปแล้วก็วันแกก็นั่งนับดอกเบี้ยแกนั่นแหละ วันนี้แกก็เสียสละพาหยาดไปนะพี่หญิงตองใจดีค่ะ พี่หญิงตองก็บอกให้หยาดมาอยู่ด้วยอย่าบอกว่าไม่เอาหยาดอยากไปทำงานปอยเปตเพราะว่าต้องเอาเงินปอยเปตมาช่วยแล้วเพราะว่า อาจจะมีการฟ้องร้องกันยังไม่จบค่ะตอนนี้จะทุ่มเต็มตัวนะคะก็จะมีอุทธรณ์มั่งแล้วก็เป็นเร่ง speed คดีเก่านะคะแล้วก็อันไหนที่ผิดก็เอาใหม่เลยคือลุยเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็หยาดก็จะกลับไปทำงานปอยเปตด้วยค่ะคือจะไม่อยู่นิ่งแล้วก็อาจจะไลฟ์สดน้อยลงนะต่อไปนี้ก็คือหลังจากกลับไปแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางยานนาวาคือจะเปลี่ยนเป้าแล้วค่ะว่า นี่ตลาดนัดนะ ว่าหลังจากตอนแรกว่าจะเสร็จคดีแล้วจะกลับไปเป็นเจ๊เพชรปอยเปต ตอนนี้คิดว่าจะกลับไปเดือนหน้านะคะไปเป็นเจ๊เพชรปอยเปตแล้วก็มาขึ้นศาลนะคะบางอันที่แจ้งความยังไม่แจ้งก็จะไปแจ้งที่อรัญค่ะเพราะว่าอย่างน้อยคือถิ่นอู่ข้าวอู่น้ำเราไงตอนนี้ก็กลับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะวันนี้ก็ได้พี่ตองน้องโมช่วยนะคะช่วยอีกแล้วนะขอบคุณแล้วก็ FC หลายๆท่านเนาะก็ ดึกดึกดื่นดื่นทางเมืองนอกด้วยไงอยากก็แบบโอ้ยส่งรูปไปดูนะว่านี่วันนี้ได้มาเที่ยวนะได้มาเที่ยวนกน้อยในกรงทอง เพราะว่าตอนเป็นเจ๊เพชรปอยเปตหนักกว่านี้ค่ะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะคิดว่าจะได้กินข้าวฟรีแล้วด้วย ก็พอดีหญิงตองก็จัดการข้างล่างเพราะว่าก็คือที่ช้าเพราะว่ารอเซ็นเนี้ยเซ็น ว่าผู้ใดโทรมาน้องบาทเนี่ย โอ้ย FC ขออนุญาตลงก่อนนะคะพอดีมีสายเข้าเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะสวัสดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาขี้เรื้อนอ๋ออีนมยานแล้วก็บรรดาสิงสาราสัตว์ทั้งหลายว้ายควายหลอกควายนะหมาตัวไหนร้องไห้ว้ายมีแต่หมาเห่านอกห้องตายแล้วนั่งเทียนกันเก่งนะไม่ว่าอีลิงอีผีเดินเซว้ายผู้รู้กูอย่างงู้นอย่างงี้ผู้รู้กูไม่อยู่จ้ะว้ายตัวแทนมาจ้ะว่าเมืองนี้ตอรดตอแหลกันได้โลเนาะใครกันแน่จ้ะโดนดุโดนด่าว้ายไม่อยากจะพูดเนาะเราต้องเชื่อฟังผู้รู้ตอรดตอแหลตั้งแต่เริ่มมนอกมโนนู่นนี่นั่นขนาดเคสจบแล้วเป็นไงจ้าไหนล่ะไหนล่ะค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมศาลไทยฟงอยู่ไหนคะ30,000ว้ายโง่ขายขี้หน้าแล้วออกมาใส่ร้ายเขาไม่หยุดนะคะผู้รู้ผู้เบิกบานผู้ประเสริฐเขาก็บอกแล้วเคสนี้จบจ้ะบอกเป็นไงจ้าเราเคสต่อไปกันนะจ๊ะไม่พูดเยอะเจ็บคอเพราะว่าเราเป็น คนมีการศึกษาค่ะผู้รู้เราบอกว่าอย่าไปใส่ใจอย่าไปให้ค่านะไล่ไปมันก็ดูดเอาแค่เนี่ยคลิปเห่าหมาให้มันดูดไปค่ะไอ้พวกหมาหมาควายหลอกควายหลอกกันมาตั้งกี่รอบแล้วจ้าไอ้หมาขี้เรื้อนนะอีลิงเดินเซอีผีขนุนอีผีทุเรียนตอรดตอแหลกัน รอกันเข้าไปอีกนะจ๊ะสนุกสนานรอกันเข้าไปนะคะขนาดบางคนนะคะโดนไล่ออกจากบัลลังก์ผัวเมียนะไม่เอาขึ้นสืบก็ยังไม่กล้าพูดความอีบางคนนะคะประตูศาลหนีบมืออีบางคนนะผีหลอกในศาลยังไม่กล้าพูด โอ้ตายแล้วส่วนไอ้หมาผัวเมียนะคะโดนไล่ออกไม่เอาไม่กล้าพูดนั้นคือเรื่องจริงค่ะว้ายตายแล้วใครกันแน่โดนไล่ออกชี้หน้าไล่ออกเลยอะเป็นไงจ๊ะไม่พูดถึงเนาะตายแล้วตายแล้วหมาขี้เรือนนะจ๊ะพวกนี้ควายชัดๆเลยค่ะนะผู้รู้เราบอกก็เอานิดๆหน่อยๆพออย่าไปใส่ใจพวกหมาเห่าไม่มีมูลความจริงเลยนะจ๊ะแล้วเป็นไงจ๊ะค่าธรรมเนียมใครบอกว่าต้องจ่ายโอ้ยควายทั้งนั้นเลยค่ะนะขนาดผู้รู้ยังโดนผีหลอกว้าย กล้าพูดไหมล่ะบอกไอ้พวกที่เห่าข้อมูลเท็จนะไม่ได้เข้าไปค่ะนั่งเห่าอยู่ข้างนอกนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> อีคนไหนโดนประตูหนีบทองปลอมนะคะประตูหนีบทองปลอมนะคะ <laughs>